เราคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมฮะเรื่องของการค้าข้ามแดนโดยเฉพาะกับประเทศจีน ซึ่งเราจะต้องผ่านจีนตอนใต้ซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับวันนี้แขกรับเชิญสองท่านนะครับคุณเชาชัยเจียมวิจิตรและอีกท่านนะฮะคุณฉัตรชัยเล่งอี้ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับคุณเป้ครับ สวัสดีครับ
นี่นะฮะก็อีกวันหนึ่งนะฮะที่คุณเชาชัยก็อยู่กับเรา
ครับ
คุณเชาชัยนี่ก็จะเป็นประธานคณะอนุกรรมการการค้าชายแดนและค้าข้ามแดนด้านจีนตอนใต้หอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะฮะส่วนคุณฉัตรชัยก็จะเป็นหนึ่งในทีมงานด้วย
ครับ
นะฮะก็จะเป็นกรรมการคณะอนุกรรมการเหมือนกัน
ครับผม
นะครับทีนี้ทั้งสองท่านเนี่ยก็มีโอกาสได้บินไปแล้วก็เจรจาเรื่องการค้าการลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายเลย อยากทราบเรื่องของมูลค่ามูลค่าการลงทุนก่อนเพราะว่าคณะทำงานนี้จะเป็นเน้นไปที่จีนตอนใต้ใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ เพราะว่าทางจีนตอนใต้เนี่ยถือว่าประชากรส่วนใหญ่ก็ใกล้กับประเทศไทย และมีการท่องเที่ยวนะครับและการค้าการลงทุนที่ใกล้มากที่สุดนะครับ
ครับ
ดังที่คุณเชาชัยได้อธิบายไปเมื่อวานนี้
อืม
นะครับสำหรับในเรื่องของมูลค่าการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับจีนนะครับ ปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าจีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทยมูลค่าถึง สามจุดหกเก้า ล้านบาท ล้านล้านบาท
อืม
นะครับ มาปีนี้แค่เดือนมกราจนถึงเมษายนนี่มูลค่านะครับการค้าระหว่างไทยจีนนี่ก็ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับ ล้านล้านบาทนะครับไม่ใช่ล้านเฉยๆนะ
อืม ครับ
ล้านล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าเป้าในปีนี้นะครับในการค้าระหว่างไทยกับจีนน่าจะสูงนะครับ เพิ่มจากปีที่แล้วถึงมากกว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับ
อืมเป็นเพราะว่าจีนเขาเปิดประเทศด้วยไหมฮะ
ใช่มีมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ
อืมครับคุณเชาใจฮะพูดถึงการค้าข้ามแดนระหว่างไทยกับจีนเนี่ยปัจจุบันก็แน่นอนที่สุดทางบกที่เราใช้กันมานานใช่ไหมฮะอันนี้ตอนนี้มีรางใช่ไหมหลักๆนี่จะเป็นสองทางนี้
เอ่อมันแล้วแต่ประเภทสินค้านะครับเพราะว่าบางสินค้าเขาเรียก
อืม
perishable goods ก็จำเป็นเอ่อสินค้าที่เน่าสลายง่ายก็จำเป็นต้องไปเร็วนะครับหรือสินค้าที่เป็นพรีเมียมอย่างเช่น
ครับ อืม
lobster หรือว่า
ครับ
ซีฟู้ดที่แพงๆเนี่ยฮะอันนี้ต้องทำเวลาใช่ครับอย่างเช่นอย่างญี่ปุ่นใช่ไหมครับปลาดิบอ่าปลาดิบเนี่ยจากตลาดปลาดิบเนี่ยออกจากตลาดแล้วมาถึงร้านอาหารในเมืองไทยกลางทองหล่อเลยใช้เวลาไม่ถึงวันนะครับเพราะมันต้องความรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืมโอ้ อืม
ทั้งบกทั้งทางรางทั้งทางเรือนะครับทั้งทางอากาศนะครับอันนี้เราต้องเราต้องโฟกัสในการสร้างเขาเรียกว่าพื้นฐานทางโลจิสติกส์หรือการคมนาคมขนส่งในทุกมิติฮะต้องต้องให้พร้อมจริงฮะ
ครับ อื มครับแล้วปัจจุบันสัดส่วนตรงไหนมากที่สุดนะฮะ
ทางบกแน่นอนฮะนะฮะทางบกและทางเรือนะฮะเป็นเป็นประจำอยู่แล้วทีนี้ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็เป็นทางรางนะครับแต่ทางรางมันยังไม่สมบูรณ์
ราง อืมอืม
นึกภาพนึกภาพจากใจกลางของภาคใต้ของจีนนะฮะคุนหมิงมาถึงเวียงจันทน์ใต้แล้วหมดละรางถูกตัดนะครับก็ต้องนั่งรถก็คือถ่ายถ่ายคอนเทนเนอร์มา
ครับ เอ่อ ครับ
แล้วก็รถมาถึงชายแดนหนองคายพอหลุดหนองคายมาก็เราก็ รถไฟเราอยู่อยู่กรุงเทพหรืออยู่โคราชอยู่เลย
อืมๆๆ
มันยังไม่มีแต่ว่าครมก็ผ่านอนุมัติหลักการแล้ว รอรัฐบาลใหม่มาจบให้ได้นะฮะแล้วก็อีกสำคัญนั่นคือ
อืม
การที่รถไฟจะข้ามไปลาวเนี่ยฮะจากไทยเนี่ยก็ต้องมีสร้างสะพานใหม่คือสะพานรถไฟ
ครับ อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงอยู่ว่าใครจะเป็นเจ้าภาพจีนจะลงทุนไหมลาวจะทำไหมไทยจะลงทุนได้ไหมติดติดขัดข้อระเบียบอะไรไหมแต่ถ้าทั้งหมดเนี่ยเส้นเนี้ย
อืม
จากจากประเทศไทยขึ้นไปถึงใจกลางคุณ เขาเรียกตอนใต้ของจีนนะครับเพื่อกระจายสินค้าไปที่จีนแล้วแล้วทางยุโรปทางรัสเซียนะฮะแล้วก็สามารถที่จะส่งส่งของ
ครับ อืม
สินค้าและผู้โดยสารนะฮะลงไปถึงนู่นเลยฮะ มาเลเซียสิงคโปร์
ครับ
อันนี้จะจะ perfect จะสมสมบูรณ์แล้วฮะ One Belt One Road ฮะ
คาดหวังว่าอีกนานไหมครับเนี่ย
ก็ มันก็ late มาแล้วนะครับผมผมผมอยากคาดหวังให้มันเสร็จเร็วๆดีกว่านะฮะอันนี้ก็อยู่ที่รัฐบาลแล้วครับ
อืมๆครับ อืมอ่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของการทำงานเพราะว่าทางทีมคณะทำงานของคุณเชาว์ชัยเองเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยเรื่องของการประสานงานการค้าการลงทุนข้ามแดนนะฮะมีโปรเจกต์อะไรบ้างฮะที่ที่ได้แก้ปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือกันเนี่ยฮะ
อาจจะเริ่มจากปัญหาจริงๆจะบางอันก็เป็นปัญหาบางอันก็เป็นโอกาสที่ยังไม่ได้รับการฉกฉวยนะครับ
อืม ครับ
ผมว่าตรงๆว่าของคนไทยเนี่ยมีของดีเยอะนะครับของไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าอุทยานนะครับแต่คนคิดว่ามีแค่เกาะพีพีเกาะเต่าเกาะช้างอะไรพวกนี้นะครับอันนี้น่าท่องเที่ยวมากอันที่สองคือ
อืม ครับ อืม
ผลไม้ไทยแน่นอนครับ champion winner เลยก็คือทุเรียนมังคุดลำไยอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับที่สำคัญที่สุดผมว่าที่เป็นทรัพยากรที่คนอื่นถึงจะมีเทคโนโลยีสูงส่งแค่ไหนนะฮะหรือล้ำหน้าแค่ไหนแล้วแล้วพยายามจะทำเลียนแบบเราทำไม่ได้ก็คือคนไทยและวัฒนธรรมไทยอันนี้เป็นตัวที่เป็นเพิ่ม
อืม
value added สูงมากๆให้กับเราทีนี้
ครับ
ถามว่าโอกาสมีอะไรบ้างก็ วัฒนธรรม lead ก็ได้นะฮะการท่องเที่ยว lead ก็ได้นะครับรวมถึง เขาเรียกอะไรฮะ เขาเรียกองค์ความรู้ของของ traditional assets ที่เรามีหรืออย่างเช่นมวยไทยตอนนี้เรากำลังจะเอามวยไทยไปไปเผยแพร่ที่จีนนะครับแล้วก็จะมี
อืม ครับ
ค่ายมวยนะฮะบางค่ายมวยก็จะไปเปิดสาขานวดไทยแผนโบราณต่างๆนานาแต่ว่าอาจจะให้คุณฉัตรชัยช่วยขยายความนิดนึงก็ได้ฮะ
อืม อืมครับเกี่ยวกับการนวดเกี่ยวกับมวยใช่ไหมครับที่เราจะไปขยายที่นู่นเหมือนหรือว่าเป็นเป็นภาพรวมของ
ครับ
Soft Power หรือเปล่าที่ไป
ครับคือนโยบายของเราก็คือวัฒนธรรมนำการค้าครับผมการที่เรานำซอฟต์พาวเวอร์อย่างเช่นมวยไทยนะครับหรือวัฒนธรรมไทยเข้าไปสู่นะครับนำหน้าในการที่จะบุกตลาดเนี่ย
อืม
ตอนนี้นะครับที่ประเทศจีนเนี่ยมีความสนใจเรื่องมวยไทยมากนะครับมีคนจีนจำนวนมากเข้ามาเรียนมวยไทย
ครับ
นะครับอย่างเช่นเราไปจัดการแสดงโชว์มวยไทยที่ จีนเนี่ยที่เฉิงตูเนี่ยโอ้โหคนมาเนี่ยเต็ม
อืม
เต็ม stadium นะครับเพราะว่าคนจีนมีความรู้สึกว่า มันมีเอกลักษณ์และมีความแตกต่างกับการต่อสู้ทั่วไปนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่
ครับ
สามารถ บุกตลาดนะครับแล้วก็ทำให้การค้าอื่นๆตามมาได้นะครับ
ให้มวยไทยเหมือนจะเข้าไปที่จีนช้ากว่ามวยไทยกระจายไปทั่วโลกหรือเปล่าฮะเหมือนเหมือนจะเข้าไปทีหลังหรือว่าไง
เพราะว่าจีนเขามีอย่างเช่นมวยจีนนะครับเราเคยมีการแสดงระหว่างไทยนะครับมวยไทยแล้วก็เส้าหลิน
เออเออ เออใช่เคยเห็นอยู่ครับ
อย่างเงี้ยครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้ทำให้คนจีนเข้ามาสนใจและมีการถ่ายเทวัฒนธรรมกันนะครับแล้วทำให้คนจีนเนี่ยเข้ามาเรียนมวยไทยตอนนี้เรากำลังนำมวยไทยนะครับไปเป็นเหมือนเป็นอุตสาหกรรมอย่างหนึ่งให้เขาได้ได้เรียนได้ศึกษานะครับแล้วก็มีการจ่ายเงินในการเรียนนะครับก็แล้วก็มีคนจีนเข้ามาเรียนมวยไทยแล้วก็กลับไปเป็นครูสอนหรือคนไทยที่เป็นโค้ชในการที่ไปสอนที่เมืองจีนนะครับรวมทั้งการนวดด้วยตอนนี้เราก็ติดต่อทางกรมแพทย์แผนไทยแล้วก็
อืม อืม ครับ
ในการฝึกนะครับหมอนวดเพราะว่าการนวดเนี่ยให้รู้ว่า คนจีนบอกเลยนะครับว่า
อืม
คนจีนเองนวดเนี่ย มันไม่เหมือนคนไทยนวดให้
เพราะจริงๆเขาก็มีศาสตร์ของเขานะ
ใช่แต่ว่า
ใช่ไหมฮะ
ถ้าเป็นนวดไทยเนี่ยในการจับอะไรต่างๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยรากฐานในการนวดไทยเนี่ยจริงๆมาจากอินเดียนะครับจากฤาษีดัดตน
เออ อืมอืม ครับ
นะวัดโพเราเห็นมันมีฤาษีดัดตนดังนั้นเนี่ยวิธีการนวดมันจะแตกต่างกับการนวดจีนซึ่ง เขาประทับใจแล้วก็ชอบมากดังนั้นเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะนำเรื่องของนวดไทยไปบุกตลาดจีน นะครับก็เป็นสิ่งที่
อืม
น่าสนุกครับในการที่ทำการค้ากับจีนครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเสริมคุณฉัตรชัยนิดนึงนะครับเรื่องนวดเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็ไปไปจีนบ่อยแล้วก็ประชุมเหนื่อยแล้วก็ไปนวดสักชั่วโมงหนึ่งหลับด้วยอะไรด้วย
อืมอืมอืม
มันไม่เหมือนฮะนะฮะต่อให้สปาหรูแค่ไหนนะครับมันไม่เหมือนไม่เหมือนมนวดที่เมืองไทย
ไม่เขามีนวดเท้าก็
เขาเขามีทุกอย่างอาจจะแล้วเก้าอี้ก็ไฮเทคมาก
ก็มีใช่ไหมฮะ อืม
คือทุกอย่างอยู่ในเก้าอี้มันเลื่อนเองได้อะไรได้แต่มันก็ไม่ใช่ฮะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วแล้วความต้องการของ
เออ
หมอนวดแผนโบราณของไทยเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นพี่ๆที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนวดแผนไทยนะฮะมีงานงานแน่นอนแล้ว
อืม
อัตราค่าจ้างค่าแรงเขา
ค่าแรง ครับแพงกว่า
คูณสองคูณสามนะครับ
ครับ
เทียบกับไทยเนาะ
ฮะโดยหน้าที่ของสภาหอในคณะ
ครับ
ครับ
ของผมก็มีหน้าที่ ไปส่งเสริมตรงนี้ให้ได้พาแรงงานไทยที่ที่
อืม
มีความเก่งเรื่องของการนวดแผนโบราณเนี่ยไปจีนให้ให้เต็มที่เลยครับอันนี้อีกอีกอันหนึ่งที่พี่พี่อาจจะไม่ได้พูดนะก็คือ อาหารไทย อาหารไทยเนี่ยติด top โลกมามาตลอดนะครับ top three มาตลอดกาลนะครับไม่ว่าเป็นที่หนึ่งในปีนั้นที่สองหรือที่สามอยู่อยู่ประมาณนี้ฮะ
ครับ อืม
ผมเห็นโอกาสเพราะว่าไปถึงปุ๊บเราก็บางทีกินอาหารจีนจนเลี่ยนนะครับจนจนเบื่อก็ต้องไปหาร้านอาหารไทยกิน
อืม ครับ
ผมเข้าไปร้านอาหารไทยร้านอาหารไทยเลยนะมีภาษาไทยด้วยนี่
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่อาหารไทย
ไม่ใช่เลย
แล้วก็แอบถามว่าเจ้าของร้านเป็นอะไรก็เป็นอินเดียบ้างเป็นจีนบ้างเป็นอะไรบ้าง
อ๋อ
ไม่เหมือนซะทีเดียวเพราะฉะนั้นนี่ก็อีกโอกาสหนึ่งอาหารไทยไปไปสู่จีนอาหารไทยจริงๆนะฮะ
อืม ครับ
ที่ที่เป็นร้านอาหารไทยที่รสชาติไทยจริงๆอาจจะไม่ต้องโดยโดยคนไทยก็ได้แต่ถ้าคนไทยไปได้ก็นี่ก็เป็นโอกาสอีกมหาศาลฮะ
อืมอืมอืม ครับ
ครับของผู้ประกอบการไทยครับ
ครับอย่างคณะทำงานเวลาไปประสานแบบเนี้ยเราเราเลือกเป็นพื้นที่ไหมครับหรือว่าเรากระจายทั่วเลยเพราะว่าจีนเขาใหญ่มาก
อ่าเรามีแผนอยู่นะ
จริงๆว่าเออเราแผนของเรานี่ก็คือทางด้านมณฑลจีนตอนใต้นะครับตั้งแต่เอ่อฟูเจียนยุนนานกุ้ยโจว
อืม
นะครับไหหลำ ฉงชิ่ง เสฉวน กวางตุ้ง กวางสี ไหหนาน จนถึง ด้านตะวันออกที่เรียกว่าทิเบตตะวันออก ตรงนี้ที่มีคนอาจจะเป็นมุสลิมเยอะที่เราตั้งใจจะเอาอาหารฮาลาลเนี่ยไปบุก
อืม ครับ ฮาลาลแบบไทยเนี่ยเหรอ
นะครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ไปไปบุกตลาดตรงนั้น
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสการค้า ของไทยกับจีนยังมีอีกเยอะ แล้วคณะทำงานของเราเนี่ยประสานมณฑลต่างๆ ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด มณฑลทางตอนใต้ทั้งหมดครับผม
อืม เอ๊ะผมผมเห็นพี่ทั้งสองท่านได้พูดเรื่องของการประสานงานอะไรต่างๆ อย่างนี้เราต้องทำงานร่วมกับทูตพาณิชย์ของไทยที่ประจำอยู่ในพื้นที่ด้วยไหมครับ การทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยครับ
โอเคล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจับกลับจากคุนหมิงเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ได้ไปเซ็น
อืม
เอ็ม โอ ยู
ครับ
Memorandum of Understanding หรือว่าบันทึกข้อตกลงนะฮะกับบริษัท e-commerce cross border e-commerce อันดับหนึ่งของจีนนะครับ
อืม
ติ่งหลิงกรุ๊ปนะฮะแล้วก็ ตีเหมี่ยว e-commerce นะครับ
ครับ
ก็ การการที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จได้ก็ต้องประสานกับทาง สำนักงานการค้าในต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับก็มีท่านผู้อำนวยการประจำคุนหมิงคุณณัฐพลนะครับแล้วก็มีทางทททผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำนครคุนหมิงนะฮะแล้วก็มีกงสุลตำรวจนะครับก็มาเป็นสักขีพยานในการลงนามในครั้งนี้นะฮะที่สำคัญเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ อืม
สินค้าไทยนึกนึก again ผมจะพูดเสมอเลยนะฮะว่า เราหกสิบล้านคน
ครับ
ผลิตอะไรสักอย่างก็ได้หรือช่วยกันผลิตนะฮะให้กับคน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนแล้วตอนนี้มีช่องทางอีคอมเมิร์ซด้วย
อืม ครับ
ยังไงก็ผลิตไม่ทันฮะ
ครับ โดยเฉพาะคนจีนเนี่ย
ไม่ทันฮะ
อืมอืม
เขามีโควต้า นะครับในการที่ซื้อของออนไลน์
ครับ
นะครับในมือถือเขาเนี่ยจากต่างประเทศได้คนละ หนึ่งแสนหยวนต่อปี
อ๋อเขามีกำหนดเอาไว้เลย
หมายถึงว่าสั่งปุ๊บเนี่ยแล้วก็ของมาส่งที่หน้าบ้านเหมือนเราสั่งของเนี่ยตอนนี้เราก็พยายามที่ประสานงานกับแพลตฟอร์มจีนเนี่ยในการที่ให้คนไทยสามารถไปขายได้
ครับ
แล้วคนจีนสามารถสั่งซื้อของจากคนไทยได้ อาจจะพัฒนาไปสู่การ มีการไลฟ์สดระหว่างคนจีนกับคนไทยในการซื้อของกันเนี่ยนะครับแล้วก็ประสานงานกับบริษัทโลจิสติกว่า
อืมอือ ๆ ๆ
เพราะว่าถ้าหากว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าส่งของชิ้นเล็กๆเนี่ย
ครับ
ไปที่เมืองจีนค่าส่งมันจะแพง ทางเราก็ประสานงานช่วยกับบริษัทโลจิสติกตอนนี้กำลังอยู่ในการเจรจาอยู่นะครับให้ค่าส่งเนี่ยจากที่ต่อชิ้นต่อหน่วยเนี่ยมันแพงอยู่
อือ ๆ ๆ ครับ
ให้อยู่ในระดับที่ถูกลงครับผม
อืม เพราะว่าตอนนี้สินค้าจากจีนเวลาเราสั่งออนไลน์ แล้วส่งมาถึงหน้าบ้านเราอันนี้เป็นเรื่องง่ายแล้ว
มันถูกมาก ใช่ครับ
แต่ แต่กลับกันเวลาคนจีนสั่งออนไลน์จากประเทศไทยไปถึงจีนมันยังไม่ได้สะดวกเหมือนแบบที่เราสั่งมาใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องตอนนี้เรากำลังแก้ไขตรงนี้อยู่ครับทำให้การซื้อขาย
อืม
ในการที่คนไทยเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยตัวเล็กๆนะครับขายของไปให้คนจีนพันสี่ร้อยล้านคนได้ง่ายขึ้น
ๆ ครับ
นะครับประสานงานอยู่ครับผม
ก็
อืม
ในผมเสริมตรงนี้นะครับเพราะพอดีเพิ่งก็กลับมาจากคุนหมิงทริปนี้นะฮะ
ครับ อืม
ก็ได้มีการประชุมร่วม China Post China Post ก็คือไปรษณีย์จีนเหมือนไปรษณีย์ไทย
อ๋อ โอเค
นะครับก็ไปไปเล่าให้เขาฟังว่า เราได้เซ็นบันทึกข้อตกลงสำคัญอันนี้ อยากให้เขาเตรียมตัวในการรองรับ ธุรกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับอันนี้อันนี้เป็น China Post สาขาที่ดูแลเรื่อง e cross border e-commerce โดยเฉพาะนะครับก่อนหน้าที่ผมจะไปผมก็ไปพบกับดรดนันนะครับผู้ว่าไปรษณีย์ไทย
อืม
นะฮะก็ก็ไปเล่าให้ฟังว่าเราจะไปเซ็นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นท่านก็ฝากหลาย ๆ เรื่องมาให้ไปช่วยคุยให้หน่อยนะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็โดยโดยจริง ๆ ไปรษณีย์ไทยกับไปรษณีย์จีนมันมีเขามี เอ็ม โอ ยู กันอยู่แล้ว
อ๋อ
เราก็เป็นแค่ facilitator หรือคนมามาคอยเสริมเป็นกองสนับสนุนนะฮะในส่วนที่อาจจะเขาเรียกในฝั่งของผู้ประกอบการนะครับเพราะ
ครับ อืม
ครับผม
เขาก็คือ service product provider เขาคือผู้ให้บริการ
อืม ครับ
บางทีอาจจะไม่มีข้อมูลในฝั่งของผู้ประกอบการ พอพอเราสามส่วนเนี้ยเราเราคุยกันเรียบร้อยนะฮะสามปาร์ตี้เสร็จแล้วฮะตอนนี้พร้อมขายแล้วฮะคือใครจะขายของ
อืม
cross border e-commerce ไปที่จีนติดต่อเราได้ฮะเราเราเราช่วยฮะ
ครับ เหลือตอนนี้กำลังพัฒนาแพลตฟอร์มให้สมบูรณ์แบบอยู่ครับ
โอ้นะครับอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะครับ
ยินดีฮะอันนี้คือแค่ part เดียวแต่ยังมีอีกหลาย part ที่ทางคณะทำงานพยายามที่จะช่วยเหลือแล้วก็ผลักดันกัน
อีกหลาย part ครับ
ใช่ไหมฮะมีมีด้านไหนที่อยากจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับ โอเค ที่เป็น classic case ก็คือเรื่องของปศุสัตว์นะครับ classic case อันหนึ่งก็คือที่เป็นปัญหามานานก็คือผู้เลี้ยงสุกรไม่สามารถส่งหมูออกไปได้นะครับ
ครับ
จริงๆประเทศจีนประชาชนชาวจีนเนี่ยมีมีอัตราการบริโภคเนื้อหมูสูงนะฮะ
อืม
แต่อาจจะติดกฎระเบียบบางอย่าง อันนี้ก็เป็นหน้าที่เราไปคุยกับกรมปศุสัตว์ว่ามันติดปัญหาอะไร
ครับ
ไปคุยกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรว่าเขามีปัญหาอะไรนะฮะนั่นคือผู้ประกอบประกอบการจริง
อืม
ๆและปัญหาที่จีนเคยมา
ครับ
sanction เราเนี่ยฮะมันได้ถูกแก้ไขหรือยัง
อืม
เราก็เป็นคนนำข้อความเหล่านี้message เหล่านี้ไปคุยกับรัฐบาลจีนว่าแก้ไขแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญรัฐบาลท่านมาดูก็ได้นะครับ
อืม
มาตรวจสอบ แค่นี้ฮะพอเราพอ facilitate ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็เปิดประตูแล้วฮะตอนนี้คนเลี้ยงสุกรส่งหมูได้เลยฮะทั้งประเทศก็ในใน
มาแล้ว อืม
sector นั้นนะฮะก็จะก็จะจะจะมีความมั่งคั่งแล้วฮะ
ครับ อืมทั้งสองท่านก็มีโอกาสที่ได้ประสานงานไปไปมามากันอยู่บ่อยครั้งได้มีโอกาสได้พูดถึงการประชุมที่กำลังจะจัดขึ้นที่กรุงเทพไหมฮะการประชุมนักธุรกิจชาวจีนโลกที่ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยฮะ
ครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก็แล้วกันนะครับ งาน World Chinese Entrepreneur Convention ครั้งที่ สิบหก ที่จะจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยจัดโดยหอการค้าไทยจีน
ครับ อันนี้คนละส่วนกันกับกับทั้งสองท่านที่ประจำอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ โดยท่านณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคลเป็นประธานหอการค้าไทยจีน
อืม
เป็นเจ้าภาพในการจัดส่วนสภาหอของเราก็เป็นพันธมิตรในการไปร่วม
ครับ อืม อ๋อโอเค
ร่วมงาน นะครับขออธิบายนิดนึงนะครับ
อืมอืมอืม
การประชุมครั้งนี้เนี่ยครั้งนี้เป็นที่เป็นครั้งที่ สิบหก
ครับ
นะครับ จากที่เราหยุดมา สี่ ปีนะเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับ ครั้งนี้เนี่ยไทยเป็นเจ้าภาพหลังจากที่ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นเจ้าภาพ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้เป็นเจ้าภาพกลับมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งนี้
โอ้ คือจะเวียนกันจัด ใช่ไหมครับ
ดังนั้นมีทัพนักธุรกิจชาวจีนระดับเจ้าสัวนะครับ มาประชุมที่เมืองไทย ถึง สามพัน กว่าท่านถึงสี่พัน
อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้จะสร้างมูลค่าเศรษฐกิจอีกมหาศาล แค่การท่องเที่ยวก็ สี่ห้าร้อย ล้านแล้วนะครับ ยังไม่พูดถึงการค้าการลงทุนถึงมีการจัดประชุมถึง สามสิบ คณะ
ครับ
นะครับ ซึ่งจะมีการแมทช์ในการการค้าการลงทุนนะครับในประเทศไทยนะครับ มูลค่าการค้าการลงทุนก็จะเพิ่มขึ้นอีกมหาศาลนะครับ จากการประชุมครั้งนี้ครับผม
อืมนะฮะแล้วก็คาดหวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินสะพัดในประเทศไทยด้วยใช่ไหมฮะแล้วอย่างของเราก็จะมี showcase อย่างเช่น บี โอ ไอ หรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เหมือนกับว่าจะไปอัปเดตให้กับนักธุรกิจชาวจีนจากทั่วโลกได้ติดตามกันด้วย
ใช่ครับครั้งนี้ก็
ใช่ไหมฮะ
บี โอ ไอ เข้าไปเป็นตัวแทนในการที่เปิดในการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับจีนครับผม แล้วก็นักธุรกิจจีนจากทั่วโลกเลยนะครับ
อืม
จากทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะนักธุรกิจจีนที่อยู่ในประเทศจีน
ครับ
ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในสหราชอาณาจักรแคนาดาฮ่องกงสิงคโปร์ต่างๆเหล่านี้ครับก็มาร่วมในงานนี้จากทั่วโลกเลยครับ
ครับ อืม ครับทั้งสองท่านจะได้ร่วมประชุมด้วยไหมฮะสำหรับการประชุมเนี้ย
ไปแน่นอนครับไปแน่นอนครับ
ครับ
เอ่อก็ไปด้วย
ครับได้รับเชิญแน่นอนครับ
อ่า
ก่อนก่อนท้ายรายการผมขออนุญาตฝากเว็บไซต์นะครับซึ่งสามารถเข้าไปดูและขอขอข้อมูลได้สามารถประสานงานเราได้ในในทุกเรื่องนะฮะเกี่ยวกับการค้าขายระหว่างไทยกับจีน
ครับ ครับ อืมอืมอืม โอเคครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทย ขีด south china ดอท คอม นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอช เอ ไอ
คิด
ขีด
ครับ
south S O U T H C H I N A ดอท คอม นะครับ
ครับคือถ้ามีโปรเจกต์อยากจะส่งของไปจีนหรืออยากจะค้าขายกับจีน
หรือมีข้อสงสัยด้านกฎหมายระเบียบอะไรก็ว่าไป
อ๋อติดขัดตรงไหนยินดีที่จะตอบคำถามทุกเรื่อง
ครับ เป็นหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงครับ
โอเค ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ขีดกลางนะฮะ เซาท์ไชน่า ดอท คอม นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะทั้งสองท่านคุณเชาชัยเจียมวิจิตรและคุณฉัตรชัยเล่งอี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ดีครับ
สวัสดีครับพักโฆษณาแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาดูเศรษฐกิจต่างประเทศครับ
นะครับ